ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่รักและเคารพครับ ทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ คุยกับท่านผู้ฟัง นะฮะโดยยกวันที่สองกุมภาพันธ์ที่เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเรียกว่าเป็นวันนักประดิษฐ์ และผมก็คุยกับท่านมาหลายเรื่องแล้ว ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังต้องคุยต่อไป นะครับ เพราะว่าวันนี้การทำการเกษตรนั้น มันมีปัญหาต่างๆรอบด้าน ปัญหาไม่มีแรงงาน นะฮะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ นะทีนี้ ใครที่จะทำงานประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าเขามีอะไรใหม่ เราก็จะหยิบมาใช้เสียทั้งหมด สิ่งสำคัญนั้น <coughs> สิ่งต่างๆที่เรานำมาใช้นั้นเราอาจจะเรียกว่า เราใช้เทคโนโลยี นะมันมีคำอยู่คำเขาเรียก appropriate technology แปลเป็นไทยๆว่า เทคโนโลยีที่เหมาะสม มันไม่ได้หมายความถึงว่า เรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่เราก็ต้องเอาหยิบมาใช้ตลอด แต่จะใช้หรือไม่ใช้ มันเหมาะกับบ้านเราไหม มันเหมาะกับการทำการเกษตรของเราไหม ตอนหลังๆนี่ ที่จะฮิตกันมาก ก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของโดรนครับ เห็นไหม โดรนที่เป็นอากาศยาน ไร้คนขับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ ในอดีตนั้นมนุษย์ จะลบลาฆ่าฟันกันนะ ก็เอาเครื่องบินบรรทุกระเบิดไปทิ้งระเบิดบินกันไปต้องอาศัยคนขับ เดี๋ยวนี้ ในศึกสงคราม ก็ไม่ต้อง เขาก็ใช้โดรน นะครับบินไป ไม่มีคนขับ นะบินไปแล้วก็กำหนดเป้าหมายไปทำงาน ก็กลายเป็นสงครามโดรน เดี๋ยวนี้ เวลาเขาจะแปลอักษร เป็นรูปอะไรต่ออะไร นะเดี๋ยวนี้ในอากาศ เขาก็เอาโดรนติดแสงไฟ แล้วก็ไปบิน ที่เราไม่รู้กี่ลำต่อกี่ลำ นะฮะ กำหนดเป็นรูปนู้นนี้นั้นทำได้หมด โดรนเมื่อมาในบ้านเราตอนแรกเนี่ยนะครับ เราก็มาใช้ ในเรื่องของการข่าว สืบเนื่องจากว่า บาง สำนัก ทีวีบางสำนัก เขาก็บอกว่า มีการรายงานข่าวทางอากาศ เขาก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ขึ้นไปรายงาน นักข่าวก็ไปพูดมีเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังป๊อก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 ก็ว่ากันไป นะ งั้นบางแห่งก็บอก ไม่ต้องใช้อย่างนั้น เขาใช้โดรน บังคับ แล้วเขาก็สามารถถ่ายภาพ มุมสูง มาให้ผู้ชมได้ชม แล้วก็บรรยายภาพอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นยุคแรกๆของการใช้โดรน ในการถ่ายภาพเขาเรียกว่า bird eye view หรือว่ามองจากมุมมุมมองของนกอะไรอย่างเงี้ยนะ มองลงมามุมสูงก็สวย และโดรนก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการเกษตร ก่อนที่โดรนจะมามีบทบาทในวงการเกษตรเนี่ย มันเริ่มต้นจากเครื่องบิน แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ หมายความว่าไง ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ เวลาเขาปลูกข้าวโพดทีหนึ่งเนี่ย เป็นร้อยๆไร่หลายร้อยไร่ เป็นพันไร่ นะก็เรียก corn belt นะฮะ เป็นทุ่งข้าวโพด ลับหูลับตา คือเขาทำการเกษตรทีเนี่ย ที่อยู่อาศัยก็อยู่ส่วนหนึ่ง ที่ทำการเกษตรก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบริษัท รับจ้างระยะนี้คุณจะฉีดพ่น สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอะไร เขาก็ขึ้นเครื่องบินเล็ก บินเลย ไปโปรยสารเคมีหรือจะโปรยอะไรก็สุดแท้แต่ ต่อมา เครื่องบินก็ต้องมีคนขับ เขาก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ที่มีคนขับไปโปรยไปพ่นสารเคมีอันนี้ก็อาจจะขนาดพื้นที่เล็กลงมาหน่อย จากเฮลิคอปเตอร์มีคนขับ นะครับ ก็เริ่มมาเป็น เฮลิคอปเตอร์ที่บังคับด้วย เครื่อง รีโมท บังคับให้บินไปได้ นะและต่อมา ก็เริ่มเป็นโดรน นะ ที่มีใบพัดหลายใบพัดเนี่ย แล้วก็ติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็คนก็บังคับอยู่ข้างล่าง แล้วก็ให้โดรนเนี่ยบินไป ก็มีการใช้กันเยอะในต่างประเทศจนวันหนึ่ง ในวงการเกษตรเราก็ถือว่า อะไรที่มันออกมาใหม่แล้วฉันเอามาใช้จะถือว่าฉันนั้นทันสมัย ก็เริ่มมีการใช้โดรน หว่านข้าว ใช้โดรน ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัด ทีนี้ ผมก็มักจะแจ้งเตือนว่า ในกรณีที่เราใช้โดรน คุณบิน คุณจะบินสูงมากไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้น ละอองสารเคมีก็อาจจะ เลยจาก ระดับ ขนาดพื้นที่ที่เราเพาะที่เราปลูก แล้วยิ่งถ้าเผื่อว่าชาวบ้านบางคนพื้นที่แคบ เล็ก นะครับ แล้วก็ เราเอาโดรนขึ้นไปบินเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ละอองสารเคมีนั้น ไปกระทบกระเทือนต่อระบบที่อยู่อาศัย ในระยะแรกๆที่มาผมก็เตือนเรื่องนี้แล้วก็บอกว่ามันก็อาจจะยังไม่เหมาะกับบ้านเราคือยังไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น นอกจากว่าท่านทำไร่ข้าวโพด ท่านทำแปลงปลูกข้าวฟ่าง หรือจะปลูกฝ้ายปลูกอะไรเป็นพื้นที่แบบรวมๆกันที่เราเรียกว่าทำเกษตรแปลงใหญ่ หรือว่าทำรวมกันเป็นกลุ่ม นาเราทำพร้อมกันทีหนึ่งเนี่ย ห้าสิบไร่ร้อยไร่ติดกันเลย นะฮะโดยไม่มีบ้านช่องผู้คนอาศัยอยู่ อย่างนี้ก็ใช้ได้ อันนี้เราเรียกว่า appropriate technology คือเราใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมแต่ดูซิถ้ามันไม่ถึงขนาดนั้น เรามีสวนผลไม้อยู่ก็ไม่ได้ใหญ่โตมาก เราก็แค่ใช้ รถแทรกเตอร์ ขับ แล้วก็มีอุปกรณ์ ฉีดพ่น สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชอยู่ด้านหลัง นะฮะในรถแทรกเตอร์ก็เป็นห้องติดแอร์ คนขับก็นั่งอยู่ข้างใน อย่างนี้ก็ปลอดภัย ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ ก็ลูกศิษย์ผมนี่แหละ นะฮะรุ่นน้องที่เกษตร เขาก็จบคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วเขาก็ทำงาน ภาคเอกชนอยู่ระยะหนึ่งก็ต้องกลับ ไปรับมรดกปลูกผัก จากทางบ้าน เขาก็ใช้ความรู้ที่เขาเรียนเนี่ยอย่างรถแทรกเตอร์ ที่ไถที่เนี่ย ธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปจ้างคนขับมา วันหนึ่งก็ต้องมีห้าร้อยแล้ว เขาก็ไม่ต้องจ้าง เพราะอะไรเพราะว่าเขาตั้งระบบ รีโมทคอนโทรล ให้รถแทรกเตอร์ของเขา วิ่งไป โดยมีระบบเซ็นเซอร์ นะครับ วิ่งไปแล้วก็ขับ ขับไปเองไถที่เองเรียบร้อย ก็ไอ้รถแทรกเตอร์คันนั้นก็เป็นคล้ายๆเหมือน หุ่นยนต์ นะครับในการที่จะทำงาน เห็นไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ คิดค้นขึ้นมา รวมไปจนกระทั่งซึ่งว่าอย่างระบบ ที่เรา ไม่ต้องใช้คนและใช้เครื่องจักรทำงาน นะครับ ก็ใครจะใช้หรือไม่ใช้ ก็อยู่ที่ความเหมาะสม นะครับ ยังมีสิ่งประดิษฐ์อีกตั้ง หลายอย่าง นะฮะซึ่ง อย่างกรณีของน้ำเนี่ย น้ำที่เราให้เนี่ย เราก็สามารถที่จะติดตั้ง ระบบ การให้น้ำ โดยที่ว่า ถึงเวลากี่นาที น้ำมันจะฉีดมันจะพ่น ออกมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งฉีดนั่งพ่น นี่ เมื่อครั้งที่ ทิดบ้วนบางประมา ไปมีสวนใหม่ๆ ไม่มีคนอยู่ที่สวนเลย และผมจะรดน้ำยังไง อันนี้ก็ต้องติดตามฟังต่อไป นะฮะเพื่อจะบอกว่าสิ่งประดิษฐ์อะไรที่ช่วยผมทำงานนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร